เอาละครับผมก็ขอสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านมาในเกมของ Minecraft ในซูเปอร์ของ Minecraft ในเกมที่มีชื่อว่า Hunger Games โอเค เอากองตัวกลางเอากองตัวกลางเอากองตัวกลางกองตรงกลางไปเลยพวกไปเลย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 ปั๊บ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 งวกงวกงวกชุดไม่เอาชุด มึงมึงเริ่มตีกูก่อนมึงเริ่มตีกูก่อนให้ตายเถอะโรบิน อย่าพึ่งนี่มือโอเคตรงนี้มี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 โอเคมีมีโอ้ my goodness oh my freaking oh my freaking god man freaking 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 เสร็จตัวชุดไอชุดเหล็กมึงชุดเหล็กใช่ไหมมึงชุดเหล็กใช่ไหมมึงมีมีชุดเหล็ก มามามา มาชุดเหล็ก อะไร อะไรอะไร ยังยังเร็วไป ยังเร็วไปสิบชาติพวก เร็วไปสิบชาติ โอเค วู้ thank you stick oh yep รู้สึกว่า จะฆ่าฟันฆ่าอะไรกันเร็วเหลือเกิน สามสิบแปดบล็อกโอ้โห ลงมาแล้วมั้งเนี่ยโอเคลงมาแล้ว นี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้ อย่างนี้อย่างเดียวฮะ ลอยเขาอย่างเดียวฮะจังหวะนี้ไม่ได้หรอกโอ้โห โอเคเราได้หมวกมาโอ้ thank you thank you มีป่ะเนี่ย เร็ว ไปไหนอะ โหรองเท้าชัดแค่เหนียวไก่ เหนียวไก่เหนียวไก่ โอ้โหมีอะไร เหนียวไก่เหนียวไก่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมแหลก เวนเอ้ย กูจะเอามึง ยังไงกูก็จะเอามึง ยังไงกูจะเอามึงไม่ได้หรอกรองเท้ามึงสวยมากอยากเอามาเป็นคอลเลกชัน ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไม่ได้ไม่ได้แมนไม่ได้ไม่ได้ อ้าว มึงดิ่งเขา border กูก็ดิ่งอ่ะเอ้า เอากันไปข้างหนึ่งเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง มึงมาเลยเอามึงโดนละ มึงโดนละเอา กูเอามึงเอากูก็เอาเอาสิ เออเอา มา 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 กูจะรอมึงตรงเนี้ยเอา อ่ามึงมึงไปทางนั้นกูก็ไปทางนั้นอ่ะเอาสิ เอาเอาเอาสิ เอาเอาเอามามามา ไปไหนไปไหน จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนพวก เอา เอาจมน้ำตายแล้วเอา มึงเอา มึงเอาสิมา มึงมาสิพวก โอ้โห border lag มากบอกเลย นี่ พี วี พี จริงหรือเปล่าวะมึงอ่ะฮะมึงจะแค่ตั้งชื่อ พี วี พี หรือเปล่า เออมึงได้แค่ชื่อ พี วี พี หรือเปล่าแล้วมึงเดินทำหาเลยนะมึงเป็นใคร เอาเอาดิเอาเอากูเอามึงก็เอาเอาสิตายกันไปข้างหนึ่งเอา เอออ่ะมึงโดนแล้ว มึงโดนแล้วนั่นแหละ วู้ฮู้ ไม่เอาด้วยไม่เอาของด้วยงอน ลบลาค่าฟันกันแบบนี้ ตายเพราะ border แล้วกูเดินทำไมวะเนี่ยแทนที่จะล่อขึ้นมาแล้วก็ตีไม่ต้องล่อฮะลงก็ไปบวก <laughs> ลงไปบวกงี้เลย โหให้ตายเถิด ให้ตายเถิด เถิดเถิดไม่มีอะไรดี โอเค เอ่อร้อยกับบล็อกรู้สึกกำลังจะมา แต่เราจะ มาพวกมา มา มาพวก very very fucking easy หมดแล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครทุบต้นไม้ผีหลอกกูหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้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  อือหือ โอ้โหกำลัง ไปไหน โถ่นึกว่าแน่ ไอ้ห่าน เอามึงแน่แหละ ไม่ต้องห่วงหรอกเออ มึงมา ขอเคลียร์ของเพื่อเก็บมึงโดยเฉพาะเลยแล้วกัน มา โอ้ยโอ้ย God damn it เอ้ย มา เออเออ yes yes crap crap oh oh เดี๋ยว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  no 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 don't kill don't kill don't kill โอ้โหเกือบไป โอเค ว้าว ว้าวโอ้โหแม่งถ้าเกิดได้รองเท้าไปคนแม่งโดน border ฆ่านะมันจะเป็นอะไรที่ฟูมากๆอ่ะบอกเลยบอกนะโจมัดนะตรงนี้เลย จะเป็นอะไรที่ฟูมากๆอ่ะนะฮะ นี่ไปไหนละ สี่สิบบล็อกไหน จะไปไหนคนนั้น มันจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนมันจะไปไหน มันจะไปไหน มึงจะไปไหน ฮะ เอ้า อี เกือบไป อือ crap easy easy is very easy แต่ตัวนี้ไม่รู้ easy หรือเปล่าประเด็นคือคนที่แม่ง survival game อะฮะมันจะมีเก่งๆหลังๆเนี่ยจะค่อนข้างเยอะจะมีกากๆอะน้อยเหมือนในคลิปก่อนเนี่ยน้อยมาก ไม่รู้ว่าคลิปนี้ได้เท่าไหร่โอเคไม่เป็นไร อือหือ เออ มามามาอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่ง เขาเรียก double double โอ้ โอ้ holy holy oh no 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 อย่าอย่าติดอย่าติด อย่าติด โอเคอย่าติด โอเคอย่าติด โอ้ยแหลก โอเค แป๊บหนึ่งมึงรอกูแป๊บหนึ่งโอ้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  you know you know มึงไม่รู้ว่ากูเป็นใคร กูอะเก่งเรื่อง border นะเว้ย รู้เปล่า ตัวเอง ไม่รู้ว่ากูได้ที่สองกูพอใจ มา อ่า yes ยับ มือนี่สั่นเลย เพราะว่าโดน border ด้านหลังด้วย โอ้โห โอเคนะผม เราก็ต้องขอขอบคุณน้องๆแล้วกับที่เชียร์ ไม่รู้เชียร์หรือเปล่า <laughs> โอเค ขอบคุณน้องๆที่รับชมมาเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์นะผมกด subscribe ด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ยตื่นเต้น สวัสดีครับผม